สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำ ออฟแมว Izlude นะครับ ย้ายจากเวล 15 ไป เวล 13 Izlude นะครับ มันจะเป็นเวล 15 พอนเทล่านะครับ
Come to me if you need any enhancements. Meow!
นี่ผม มากดคำๆ จาก คลิปที่แล้วที่ผมได้แบบ สองช่องนะครับ แล้วมันต้องหาอีกประมาณ2ช่อง ซึ่งผมก็กดไป 600 ก้อนนะครับ เห็นยอดแล้วน้ำตาไหลเลย มัน 612 ก้อนมัน นี่ครับ 6 1 2 900,000 เอาเรื่องอ่ะ อ๋อ ไอ้นี่เนี่ยผมกดทีละนิดทีละนิดอะ เดี๋ยวให้ดู แบบนะ เอา นี่ ผมกดทีละ128 128 128นี่ กดไป 612 ก้อนอะ แม่เจ้า 900,000 อะ แต่ก็ได้มาละ โอเค เดี๋ยว ต อนนี้ออ
Come to me if you need any
ฟแมวผมยังไม่ พังนะ
Come to me if you need any enhancements.
นี่มันยังไม่พัง มันยังเป็นสเต็งหมดเลย
Meow!
ทั้งตัว สเต็งหมดเลย ดังนั้นเดี๋ยวตอนจะย้ายเนี่ยผมต้องพังออฟก่อน ก็คือกดรับตรงนี้ รับ กดรับ แล้วก็ กดรับ กดรับ โอเค สเต็งผมหายไปเท่าไหร่เนี่ย ผม 3,000 ใช่ปะ 3,000 อ่ะ อู้ เหลือ 2,800 ก็ไม่ถือว่าหายไปไม่เยอะนะ อยู่ในระดับที่รับได้ เหลือ 2,800 คือมันหายไป4แถวไง เนี่ย นี่ พวก เอจิลักตรงนี้ใช่ไหม มันจะเป็น Izlude ไง แล้วก็ เนี่ย ผมถือว่า 4แถวแล้วมันหายมาประมาณ 200-300 ก็ถือว่าโอเคนะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะไป ย้ายออฟเมลกัน ที่อัลเบต้า ไออาเดบาลัน โอเค ผมไม่มีสคริปต์อะไรเยอะนะ คลิปนี้ผม มา โอเค ตอนนี้ก็มาถึงที่เมืองอเดบารันแล้วนะครับ แต่ว่าเสียงเอฟเฟกต์ อ๋อ นึกว่าไม่มี โอเค นะ ผมเตรียมทรัพยากรมาหมดแล้วนะ ไม่มีสคริปต์อะไรเยอะ ตัดขั้นตอนการเขียนสคริปต์ออกไป ก็คือพูดสดเลยตอนนี้ ผมเตรียมทรัพยากรอะไรเสร็จปุ๊บใช่ไหมเตรียมไอ้ เนี่ย เตรียมไอหินย้าย 1,408 ก้อนเนี่ย เสร็จปุ๊บผมก็ อัดเลย ไม่ได้เขียนสคริปต์อะไร เพราะว่า ถ้ามันดึกเดี๋ยวมันจะมีคนบอกว่าเสียงผมสั่น เสียงผม เหมือนจะร้องไห้อะไรเงี้ย ซึ่งมันเงียบผมก็เลย มาเช้านะ เดี๋ยวจะพยายามทำให้มัน เช้ากว่านี้นะครับ เพราะตอนนี้มันก็4 ทุ่มเกือบ5 ทุ่ม โอเค ย้ายเลย เดี๋ยวขอเอาตัวนี้ก่อน โอเค 15 แล้วย้ายไปมอล็อก 15 ไปมอล็อก 14 โอเค แล้วก็ไป Izlude ไป Izlude 13 ใช่ไหมโอเคอาเบต้าโอเค ไป Izlude ลุ้นว่าได้อะไร อ๋อ ได้ไฟแฮะ โอเค แล้วก็ต่อไปช่องที่2มอล็อก แล้วก็ไป Izlude อู้ได้ไฟ เฮ้ย ไม่ต้องแก้1ช่อง เอาว่ะ คือผมจะหา2อย่างก็คือไฟกับขนาดใหญ่ ซึ่ง ตอนนี้ยังไม่ทำให้มันเป็นขนาดใหญ่ทั้งหมด แต่ว่าถ้าได้อะไรระหว่างไฟกับ ขนาดใหญ่ก็เอา ว่าสุดท้ายแล้วตอนขึ้นเลเวล Izlude เราต้อง เลือกรับอยู่แล้วไง คือเราต้อง random หาอยู่แล้ว มันมีโอกาสเจอขนาดใหญ่อยู่แล้ว แต่ตอนนี้เอาให้มันตรงสายอะ เป็นไฟหรือขนาดใหญ่ไปก่อน อ๋อ นี่15นะ ไปหมดหลอก14แล้วก็ไป Izlude มันโอ้ขนาดเล็กอะ แย่แย่แย่ช่องสุดท้าย มอลอกแล้วก็ Izlude อุ้ย ขนาดใหญ่ เอาว่ะ เฮ้ย มีแค่1ช่อง 2ช่องเท่านั้นเองที่เราต้องแก้ โอเค ต่อไปเราไป Izlude กันเลย ผมเตรียมทรัพยากรหมดละ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ Izlude แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้2ช่อง
The Hymn of Stroff shall infuse your accessory with new power.
ซึ่งผมก็มี
Meow.
1,240 ก้อน คิดว่า2ช่องนี้ก็คงจะเพียงพอ แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ย เก็บเอาไว้สำหรับแก้ออฟแมว ที่เราจะย้ายต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมหามุมดีๆก่อน ไอ้นี่มันมีมุมดีๆไหมเวลาแคปจอมันไม่สวย
The Hymn of Stroff shall infuse your accessory with new power.
ก็ โอเค
Meow.
โอเค เดี๋ยวเรามาแก้ไฟพิษตัวนี้ เป็นไฟ โอ้โห คลิกเดียวอ่ะ แก้จากพิษเป็นขนาดใหญ่เลย อุ้ย ดวงดีว่ะ แล้วก็ไอตัว 13 นี้ แล้วก็เดี๋ยวเราแก้เป็นไฟหรือขนาดใหญ่ 13 Holy 13 Earth 3 พิษ 3 Earth โอ้โห อันนี้คลิกเยอะเลย เฮ้ย 14 ไฟ เพราะว่าเดี๋ยวผมไม่ทำต่อแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยววันที่ 26 เนี่ย มันจะรวมเซิร์ฟไง แล้วก็ไอ้พวกหิน Izlude เนี่ย มันจะเก็บยาก ตอนนี้มันวันที่ 27 ใช่ เอ้ย วันนี้วันที่ 17 ใช่ปะ ที่ผมอัดคลิปเนี่ย คือถ้าผมมัวแต่ไปขึ้นเวลอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะไปเก็บดอกใต้น้ำไม่ได้ไง พอเก็บดอกใต้น้ำไม่ได้ปุ๊บ เดี๋ยวผมจะอัดออฟแมวไพยอนเสร็จใช่ไหม เอ้ย อัดออฟแมวพันธิล่าเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วผมก็ย้ายเงี้ย มันจะไปแย่งเก็บดอกใต้น้ำไม่ได้ โอเค แล้วก็พันกว่าก้อนเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้แก้อีกกี่ช่องอ่ะ อีก5ช่องแล้วกัน เดี๋ยวเราไป test damage กันดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาถึงอันนี้ละ ผมต้องเปิด นี้ก่อน แล้วก็มาดู Strength 2008 ก็ถือว่า โอเคอะแล้ว ยาที่ผมกินใช่ป่ะ มันจะมีนะ มันจะมี อะไรบ้างก็คือมีขนาดใหญ่ตัวนี้ เพิ่มคีแดม เพิ่มคีแดม เพิ่มสเต็ง เพิ่มลัก เพิ่มขนาดใหญ่ แล้วก็ ใบไฟ โอเค กดแมวเสร็จแล้ว แล้วก็แก้ นี่ก่อน ใช่ ว่ามันเป็น เพราะมันฟาร์มอยู่ตอนนี้ แล้วก็ skill ที่ combo เอา Berserk กับ Ignite ออก โอเค ตื่นเต้นดูว่า damage จะขึ้นเท่าไหร่ ปกติมันจะอยู่ คือถ้าผม strength ทั้งตัว strength ทั้งตัวใช่ไหมมัน 3,000 น่ะ มัน DPM damage 1 นาทีมันอยู่ที่ 440M ไง เดี๋ยวมาดูตอนนี้ ว่าผมจะได้เท่าไหร่ ต้องกดออกตีก่อน ผมไม่แน่ใจว่า ผมจะแก้เสียงสั่นเสียงอะไรได้ไหมนะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนดูตอน อัดคลิปเสร็จแล้วกัน โอเค เทสกันเลย ขึ้นฮุกละ10 ล้านนะเนี่ย ปกติผมอยู่ที่ 7M ไง 4 ถึง 7M 3 4 7 อะไรอย่างเงี้ย damage จะแกว่งประมาณนี้ แต่ตอนนี้คือ 7 11 7 11 เห็นไหม มันขึ้นไป12 13แล้วโห ถึง500เลยอ่ะ น้ำตาไหล ขึ้นมาเท่าไหร่600โอ้600อ่ะ แคปก่อน ให้ แคปเสร็จแล้ว จาก440อ่ะ ขึ้นมา640ขึ้นมา 200M คุ้มค่ากับ <laughs> เสียไปเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ว่า แพงอะ ค่าใช้จ่ายรอบนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้าผมจะ ย้าย ไอ ชุดเกราะ1 2แถวก็คือตัวรองเท้า1แถว ตรงเนี้ยเวล15แล้วก็ชุดเกราะ ตรงนี้1แถว เดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวผมไปกด เอาไว้ไปกดหาอีก ไม่จบไม่เจ็บ ไม่รู้ดอกควันมันจะขึ้นไหมไงแต่ว่า เอ้ย นั่นแหละเอาไว้ก่อนนั่นแหละ เจอกันอีกทีคลิปหน้า ออฟแมว ไม่ใช่ออฟแมว ย้ายออฟแมวชุดเกราะจาก พอนเทล่าไป พายอนเวล15ไป12พายอนดูว่าสเต็งผมจะขึ้นมาเท่าไหร่ เนี่ย2,800แต่คิดว่าน่าจะถึง 3,000 นะ โอเคครับ ก็ แฮปปี้คลิปนี้ สวัสดีครับ